นี่พวกแกดูสิเขาบอกนะว่าคนเป็นแฟนกันอ่ะออกเดทต้องแชร์ค่าใช้จ่ายกันด้วยนะ
ก็ปกตินี่มีแฟนก็ต้องแชร์ค่าใช้จ่ายกันก็ถูกแล้วนี่ ดีซะอีกจะได้แสดงถึงความจริงใจถูกไหม
แล้วมีครั้งไหนบ้างล่ะ ที่เธอได้ควักเงินจ่ายอะ อย่างกระเป๋าเนี่ยฉันก็ซื้อให้เธอนะ
นายก็พูดไปฉันกับนายอ่ะไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อยทำไมฉันต้องมาแชร์ด้วยอ่ะ
อ้าวพวกเธอสองคนไม่ใช่เป็นแฟนกันเหรอ
เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของฉันเองเราคบกันมายี่สิบปีแล้ว
พวกเธอสองคนรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วทำไมไม่ลองคบกันเป็นแฟนล่ะ
ให้คบกับมันเนี่ยนะ เฮ้ย
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ยฉันมีแฟนแล้ว
ฮะ ผู้หญิงคนนั้นเหรอ แกจะบ้าหรือเปล่าแกไม่รู้หรอว่าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ หมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง ก็วันนั้นน่ะฉันไปเข้าห้องน้ำแล้วฉันได้ยินแฟนแกอ่ะคุยโทรศัพท์
ก็บ้านนายเป็นคฤหาสน์จะไม่ให้รวยได้ยังไง
ถึงตอนเนี้ยนายรู้แล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง
ฉันเป็นคนยังไงเหรอ คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
อ๋อพวกเราอ่ะกำลังคุยกันเรื่องคนเป็นแฟนกันอ่ะเวลาออกเดทอ่ะ ควรแชร์ค่าใช้จ่ายกันหรือเปล่านะ
เรื่องแค่นี้ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นน่ะ ทุกครั้งเวลาที่ฉันไปกินข้าวกับแน็กฉันก็จะเป็นคนออก ส่วนค่าดูหนังก็ให้แน็กออก
นี่ก็คงอดเปรี้ยวไว้กินหวานละสิท่า จะมีผู้หญิงที่ไหนออกเงินให้ผู้ชายก่อนดูก็รู้ว่าเสแสร้ง
นี่เธอพูดอะไรเนี่ยชบา
ฉันไม่ได้หมายถึงเขาซะหน่อย ฉันก็แค่พูดถึงผู้หญิงทั่วไปอ่ะ แตะเนื้อต้องตัวผู้ชายน่าไม่อายนะจ๊ะ
งั้นจะให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกเหมือนเธองั้นเหรอ ที่คอยให้แฟนคนอื่นมาคอยจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้ ทั้งที่ไม่ใช่แฟนกันน่ะ
นี่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าที่เธอคบแน็กอะเพราะหวังเงิน
จะให้มาทานข้าวร่วมกันที่เนี่ย ฉันทานไม่ลงละ เสียบรรยากาศหมด ไป เราไปทานข้าวที่บ้านกันเถอะ เดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้
ผู้หญิงสมัยเนี้ย ไม่รักนวลสงวนตัวเลยเนาะ คบกันได้ไม่กี่วันก็ชวนผู้ชายไปกินข้าวที่บ้านแล้ว
ชบาเธออย่ามาพูดเรื่อยเปื่อยนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องมาเจอกันอีก
นี่นายว่าฉันเหรอ
ปะเมย เรากลับบ้านกันเถอะ
แน็ก ฉันขอไปด้วยสินะ
ได้สิ
แน็ก นายก็รู้ว่าฉันเมารถ ฉันขอนั่งข้างหน้านะ
ได้สิ รัดเข็มขัดด้วยล่ะ ฉันขับรถน่ากลัวนะ
ที่แท้บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
อันแน็กดื่มน้ำก่อน
บริการดีจังนะ ทั้งเปย์ทั้งดูแลเอาใจใส่ดีจริงๆ
ก็แง่สิ ก็แน็กเป็นแฟนของฉันนี่ ชบา ฉันไม่สนหรอกนะว่าเธอจะรู้จักกับแน็กมานานเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาเป็นแฟนของฉัน คราวหลังเธอก็อยากให้เขาซื้อของให้เธออีก
เป็นแฟนแล้วยังไง ยังไม่ได้แต่งงานกันนี่ อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยซื้ออะไรให้แน็กนะ
ของที่เธอซื้อให้อ่ะ มันก็เป็นของจุกจิกเล็กๆน้อยๆของก๊อปเกรด เอ ราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำอ่ะ
แน็ก นายก็รู้ฐานะของบ้านฉันนี่ ฉันก็ให้ได้เท่าที่ฉันมี
แล้วทำไมเธอต้องมาผ่านเงินของแน็กด้วย แถมยังไปซื้อของให้แฟนของเธออีกอะ
ชบาที่เธอมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่เธอแอบสืบเรื่องของฉันเหรอ
ฉันรู้ว่าเธอแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์ ฉันจงใจพูดให้เธอได้ยินแบบนั้น แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าเธอจะเผยท่าแท้ของเธอออกมา ก็บ้านแน็กเป็นคฤหาสน์จะไม่ให้รวยได้ยังไง
ที่รัก ฉันรู้ละฉันจะทำให้พวกมันเลิกกันได้ยังไง ที่รัก ฉันรู้ละฉันจะทำให้พวกมันเลิกกันได้ยังไง
ชบา ที่เราคบกันเป็นเพื่อนมายี่สิบกว่าปีอ่ะเธอเห็นฉันเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของเธอหรือไง
แน็กฟังฉันอธิบายก่อนเพราะอีผู้หญิงคนนี้มันจะมาทำลายความสัมพันธ์ของเรา
หยุดบ้าได้แล้ว เธอนี่เป็นผู้หญิงที่โคตรน่ารังเกียจเลยว่ะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันไม่มีเพื่อนแบบเธออีก